nutpintochannel สวัสดีครับ พบกับผม nutpinto ในเกม EVOLVE ครับ วันนี้เราจะกลับมาล่าอีกครั้งหนึ่ง โดยเราจะเล่นเป็นมนุษย์เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะต้องฝึก skill การล่าให้เก่งขึ้นให้ได้ เริ่มต้นผมจะใช้ Trapper นะครับ เพราะว่า Trapper เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ไล่ล่าอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวพอเจอปุ๊บเราจะเปลี่ยนเป็น Assault ทันทีนะครับ เพื่อทำการจู่โจมนะฮะ ก็สำหรับ Trapper ที่ใช้ง่ายที่สุดตอนนี้ผมคิดว่าจะเป็น Maggie เพราะว่ามันจะมีหมาคอยวิ่งนำทางเราอยู่แล้วนะครับ ตัวอื่นผมยังใช้ไม่เป็นผมพูดตรงๆเลยเพราะว่าเรายังไม่ชำนาญนะครับ ผมจะใช้เจ้า Wasteland Maggie แล้วกันนะครับ ก็มาดูกันแล้วกันว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า สามารถเปลี่ยน skin หมาได้ด้วยว่ะ เป็นหมาสีฟ้า อะไรอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวคุณครับว่าคราวนี้เราจะต้องเจอกับ monster ตัวไหน ผมจะเลือกเอ่อ skill Jetpack Recharge แล้วกันนะครับ เพื่อใช้ในการแบบวิ่งเร็วขึ้น speed เร็วขึ้น เพราะเราจะ dash บ่อย ผมอยากจะเจอกับเจ้าตัวใหม่มากกว่า นั่นก็คือ gorgon ครับ ดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไป บอกเลยว่าการเล่นเป็นฝ่าย hunter ผมยังไม่เก่งนะครับ ผมถือว่าผมเล่นคลิปนี้แล้วก็ฝึกไปให้ทุกคนได้ดูด้วยแล้วกัน ว่าจะล่าได้หรือเปล่านะครับ ยังไม่เคยล่าสำเร็จเลยเอาจริงๆ แต่ถ้าเล่นเป็น monster แล้วก็ไม่ต้องห่วง แดกเรียบ มาแล้วครับ gorgon เจ้าแมงมุมแสนอุบาท จะเจอกับพวกเราครับ แก๊ง hunter หน้าเถื่อนทุกตัวว่ะ
Anyone else worried that we're just jumping into things? We could do with a little recon.
เอาละครับเราก็เริ่มบนยานนะ ครับ ตอนนี้ยานกำลังจะปล่อยเราลงไปที่
We must move quickly. Other jobs we spend time scouting, but this time we have the people to
สนาม ล่าแล้วนะฮะ field ล่าสัตว์นะ ครับซึ่ง ดูซิว่าเราจะหา monster เจอก่อนที่มันจะเป็น
We won't help anyone by ending up as monster chow.
stage สามหรือเปล่า เราจะต้องดับลมหายใจมันลงให้ได้
save. <laughs> You worry too much, Valerie. Be like Marko.
โตลงเป็นลูก
Be without worry.
Of course you don't need to worry.
แม่ง
You've got me patching you up before you die.
โกนหัว มายังโหดอะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ
Then you may worry for both.
skill ของเอ่อ Trapper นะครับ เบอร์หนึ่งจะเป็นปืนกล
I will do the fight.
เบอร์สองจะเป็นยิงฐานปืนออกไปนะครับ เป็นปืนกลเล็กๆ ซึ่งถ้าสมมุติว่า monster วิ่งผ่านมันก็จะยิงอัตโนมัติ เบอร์สี่จะเป็น field field ล้อมรอบ monster นะครับ ถ้าเจอต้องรีบกาง field เลย
Bird!
เพราะว่า monster จะหนีออกจาก field ไม่ได้ครับ เราจะต้องตามน้องหมาไป น้องหมาจะคอยดมดมกลิ่นให้เราเอง ตามไปเลยลูก
Firing on the albino. Really, with coloration like that, natural predation would have killed you anyway.
รอยเท้าอยู่ตรงนี้ฮะ อึ๊บ นั่นปะวะ ไม่รู้ว่าใช่ตรงนั้นหรือเปล่าครับ อุ้ย มอนยักษ์
The monster's this way!
มึงอย่าไปยุ่งกับมันสิ หนีก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารีบตามหา gorgon ให้เจอก่อนนะฮะ
Trouble here. Handling it.
ต้องหาให้เจอ น้องหมาว่าไงลูก ตามน้องหมาไป ระหว่างนี้ผมจะยิงปืนกับดักไว้ด้วยนะครับ เร็วๆลูก วางแท็บไปด้วยฮะ
Circling birds in the air. Something's died recently.
น้องหมา ยังหาไม่เจอเลยนะครับเนี่ย มันก็ชอบพาเรามาเจอกับมอนตัวใหญ่ เดี๋ยวเพื่อนเราจะตายเอาไม่ให้หรอก โยโยโย gorgon นั่นปะวะ ระหว่างนี้ก็ยิงปืนกับดักไปด้วยครับ เป็นปืนกล แถวนี้เพิ่งปล่อยน้ำกรดแน่ๆครับดูแล้ว รีบหาตัวมันให้เจอฮะ มันจะ stage สอง <laughs> ยังไม่เจอเลยเนี่ย อยู่ไหนวะ เห็นไหมมัน stage สองแล้วว่ะผมยังหาไม่ เจอเลยอะ
It's all right. Nobody panic. This means it's a fair fight. More or less.
แซด ข้างบนเหรอ ใช่ปะวะ ขึ้นไปเลยลูก
Executing hostile wildlife.
ใช่ครับ ล็อกมันไว้แล้วลุย โอ้ยน้ำกรดน้ำกรดน้ำกรดผมจะเปลี่ยนเป็น แอสซอลครับ อัดเลยลูก โย่ ตอนนี้ปืนหมดต้องมาเป็นปืนกล แรงขึ้นอีก โอ้ยเพื่อนตาย อัดเข้าไปลูก หวดเข้าไปลูก นอนค่ะตอนนี้ผมนอนครับ เอามันเอามันเอามันครึ่งหลอดแล้ว medic ต้องฮิวเพื่อนหน่อยลูก ก็ไม่รู้ว่า medic จะฮิวพวกเราไหวไหมนะครับ เพื่อนลุกแล้วอ่ะ
I got you, Maggie.
ใครก็ได้มาดึงกูหน่อย ตอนนี้เดซี่มาฮิวเราแล้วครับ ผมจะกลับไปทำหน้าที่ trapper ก่อนนะครับ ตามไปไหม เดซี่ ตามมันไปลูก
Back in there, Bucket!
น้องหมา รีบตามมันไปครับเมื่อกี้อัดมันไปได้ครึ่งหลอดกว่าเลยนะครับ ถือว่าทำได้ดีแล้วครับ ฆ่ามัน โอเค ทางไหนลูก เป็นครั้งแรกนะครับผมไม่รู้ผมจะล้มมันได้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวต้องรอ barrier recharge ให้เต็มก่อน แถวนี้ปะวะ ยิงปืนกลไว้ครับ รู้สึกได้ว่าอยู่ไม่ไกลครับรอยเท้ามันอยู่ใกล้ๆนี่เอง ตอนนี้ barrier เราชาร์จเต็มแล้วนะครับ
I see circling birds. Monster's been near there. Taking out some aggressive wildlife.
เหมือนจะเข้ามุมว่ะ เหมือนจะเข้ามุมว่ะ ตอนนี้ฟิลมาสุดฟิลแล้วครับถ้าเจอนี่เดี๋ยวกดเลยฮะ นี่ไง กลางฟิลแล้วครับ มาเสาว่ามา
Restoration underway.
อยู่นั่นครับอยู่นั่นครับ
Requesting
ตอนนี้ผมอัดหนักแล้วฮะเออ
Like that.
ตัวลูก แอดเสาอย่างเรา
You've lost fucking skill.
มันจะตายแล้ว อัดเลย เอาให้ตายนัด ให้ไปไหนวะ นิดเดียวลูกอีกนิดเดียวมันจะตายแล้ว เอานอนก่อนกู อยู่ที่ว่าผมเปลี่ยนตัวก่อนนะครับโอ้ยนอนหมดแล้วนี่ว่า โอ้มันจะตายอยู่แล้วว่า แม่งอยู่ไหนวะ โถ่เอ้ยแพ้ครับอีกนิดเดียวเองอะ ถือว่าใกล้เคียงมากนะครับตอนนี้คือ ต้อนมันจนเกือบตายแล้วครับเลือดมันเหลือแค่นี้ฮะ แต่ปรากฏว่าพวกเราตายห่าก่อนครับนิดเดียวจริงๆก็ยังคงไม่ประสบความสำเร็จในการล่านะครับไม่เป็นไรถือว่าเป็นครั้งแรกที่เริ่มจะเล่นเป็นคือมีการเปลี่ยนตัวสลับใช้อะไรอย่างนี้ปกติผมจะไม่ค่อยสลับเพราะว่าเล่นไม่เป็นก็เมื่อกี้แพ้ไปแล้วนะครับยังไงต้องขอแก้มืออีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้นี่ถือว่าใกล้เคียงมากแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวดูนะครับเป็นเป็นแม็กกี้ธรรมดาดูยังคงอยากจะใช้หมาเหมือนเดิมคิดว่ามันน่าจะสะดวกที่สุดแล้ว นะครับมันน่าจะ work ที่สุดสำหรับการเล่น Trapper สำหรับคนที่ยังไม่คล่องอย่างผมนะฮะผมจะลองเปลี่ยนเป็น เอ่อ movement speed เพิ่มเติมดีกว่าไหมครับลองเปลี่ยนสไตล์ดูบ้างเจอกับ behemoth เลยดีกว่าครับหนักๆแข็งๆเอาละครับถ้าพร้อมแล้วก็ ออกไป ตะลุยโลกกว้างกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเอาใจช่วยนิดนึงอยากผ่านอยากลองฆ่าได้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่มีประสบการณ์การล่าได้สำเร็จเลยสักครั้งเดียวในชีวิตการเป็นนักล่านะครับรอบนี้ behemoth ปะทะกับ แก๊ง hunter
Blew a bunch for them.
เมื่อกี้ถือว่าใกล้เคียงแล้วนะ ครับใกล้เคียงจริงๆนิด
I applied for the Hellseeker squad.
เดียวเลือดมันเหลือแค่นิดเดียวฮะ
They said my test scores were great, but that's how the Nine get you.
ประมาณ หลอดเดียว ประเด็นคือถ้าผมเล่นคนเดียวอย่างเงี้ย
They love high test score washouts.
ผมต้องสลับตัวไปเป็น bot ไงแล้วบางทีแบบแต่ละคนจะทำหน้าที่ตัวเองได้ไม่
Hey, you were a pilot. I didn't know that.
ดี แต่ถ้าเล่น
Well, it's hard to get to know someone in thirty-second chunks between fighting monsters.
เป็นคนสี่คนช่วยกัน เล่นอ่ะผมว่าน่าจะ work กว่านี้ครับ
That is true.
บางทีเราก็จะไปเล่นทุก skill เราก็ไม่ได้คล่องขนาดนี้ไงขนาดเล่น Trapper ตัวเดียวกูยังหาไม่เจอเลย ดูเหมือน monster จะอยู่ทางทิศนั้นนะครับ มันเพิ่งจะทำให้นกตื่นกลัว ด่านนี้เป็นด่านเหมืองนะครับ จะอยู่ที่ใต้ดินกัน
Monster left some fresh food behind over there.
น้องหมา น้องหมานำหน้าพี่สิลูก ไปเลย ผมว่าแม่งอยู่ทางซ้ายว่ะ
We're close! It's right in front of us!
เอาเฮ้ยกดผิดเฮ้ย อีห่าเอ้ยไปผิดทาง หยิบทันเดอร์โดมขึ้นมาครับ รอที่จะขว้างเลยฮะ แถวนี้หรือเปล่าเดซี่
This ends now!
เจอแล้วว่ะ เจอแล้วครับ ไม่รู้จะครอบถึงหรือเปล่า ลองดูครับ โอ้ยครอบผิด ขาดไปนิดนึง พลาดพลาด บางทีก็กะระยะผิดนะครับ มันค่อนข้างแคบว่ะ มันไง เห็นแล้วครับ เห็นแวบๆแล้วครับ มันกำลังพยายามจะอีโวแน่นอน
You want the rage trooper? You got him!
เอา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 เฮีย
Fight the monster, not your own suit.
Thanks! That's a useful trip!
ตามไปเร็วลูก น้องหมาเดซี่ของเราครับ
I see circling birds. Monster's been near there.
ต้องกาง barrier ให้ได้ครับ เพียงแต่ว่า อุ้ยมี buff นั่นไง อ๋อไม่ใช่ แต่เดี๋ยวผิดตัว ชาร์จ barrier เร็วเข้าลูก map ด่านนี้แม่งเป็น center อยู่ตรงกลางไง โอ้ย
Something!
ยุ่งยากจัง ยัวเยียไปหมด ยังไม่เจอเหมือนเดิมนะครับ เห็นแค่แบบผ่านๆ ว่าแม่งไป stage สองแน่งานนี้
Megamouth! It will literally swallow you whole.
น้องหมาบินขึ้นข้างบนครับ นี่ไง
Get this world, beast!
เร็วครอบเร็วๆครอบแล้วครับ เป็นแอสซอลครับ
You like that one, do you?
I've got a trap.
ไหนวะ
Try this on.
ชาร์จ barrier ขึ้นมาแล้วครับ เอาล้มซะงั้น
Man, that's good camouflage.
Grenade launcher
Shield projector is live. That's it.
เฮ้ย armor มันแตกแล้วครับ
Wow, you're safe. Oh, yeah.
เฮ้ยลูกอัดเข้าไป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 
Yeah.
หนักๆเลยหนักๆเลย หนักเลย อัดเข้าไป เอามากูเป็นแทงให้ครับตอนนี้
We got this! Monster going down!
ตาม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 
Lost my shield!
นี่หายไปแล้ววะ ต้องกลับเป็น Trapper ครับ ให้น้องหมาวิ่งตามครับ
See that?
ข้างหน้าไม่ไกลเท่าไหร่
That'd make a hell of a trophy. You got trouble. Stage two.
พามอนที่เหลือกันครับเกะกะน้องหมาเรา ผมว่ามันอยู่ใกล้ๆเนี่ย นี่ไง
Shield activated! Feeling great.
อ่าเอ้ยแม่ง อยู่ข้างล่างครับ แม่ง jetpack หมดอ่ะยิงไม่มันเลย ข้างหน้านี่ครับใกล้ๆนี่ครับ บาเรียมาแล้วลูก ชอบ บวกแอสซอล
Get the shield ready.
Traps ready. Stand by. Where's our medic?
โอ้ยปีนไม่ขึ้น พ่อมาแล้ว
Direct hit. Try this on.
พ่อมาแล้วลูก
Got it! I've got a trap ready.
ก็ได้บวกทุกอย่างที่ผมมีอยู่นะครับตอนนี้ ใส่เข้าไปครับ ไม่ว่าคุณจะมีอะไรก็ตาม กูต้องล้มมึงให้ได้สักครั้งหนึ่ง โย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 
Traps ready.
ยิงเข้าไปครับมีอะไรก็ยิงเข้าไปครับ
Take both barrels.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Dome is coming down!
แม่งใช้ลิ้นดึง มันจะตายแล้ว ว่าเราชนะแน่รอบนี้ behemoth
It's got me!
behemoth เหรอ
We can stop this thing together.
ตามไปสิลูก
Traps ready. Stand by.
Shield gone!
นี่นิดเดียวอะ จะได้ตัวอยู่แล้ว
Birds!
ไวๆเลย ครับ
Working for the good guys.
หมาตายเหรอเนี่ย น้องหมาเร็วขึ้นอีกลูก
Megamouth, right here!
น้องหมาว่าไงลูก นำทางพ่อ เฮีย ตัวเฮียหาอะไรเนี่ยโอ้ย สองร้อยกว่าเมตรข้างหน้าครับ มันกำลังจะไป up shield มาอีกแล้วอะ กลัวมันจะ stage สามนี่ดิ ถ้า stage สามนี่สู้ยากนะครับ เร็ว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  เตรียมกลาง shield ไว้ก่อนเลย คิดเอาไว้ว่าไม่ไกลไม่ไกลนี่นะครับ แถวนี้แน่ๆ ตามน้องหมาไป
Bird circling a kill.
ข้างบน อุ๊ย นี่ไง
Time to turn the tide.
เร็ว
We can stop this thing together.
กลางโลแล้วครับ
Traps ready.
บวกช็อตกัน
Shield down.
เร็วขึ้นอีกนะเอ้ย เออ
Get back here!
อาจช็อตกัน สี่ห้า เออฮิวกูหน่อยดิ เอาเว้ย
Down!
ชิวแตกแล้วครับ
Kill it!
อาจรัวแล้วมึงตายตายตาย กูจะไม่ยอมแพ้ตานี้หรอก เรียบร้อย
Good job, people.
แส
Hope somebody hears about this someday.
ก เอาเว้ย
Bucket!
กด behemoth ลงนะครับ อาจจะด้วยเพราะมันตัวใหญ่เลยมั้งเป้ามันใหญ่ ก็เลยจัดการได้ครับ ซัด grenade launcher กับ shotgun รัวอย่างเดียวเลยฮะมันมาก เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานนะครับก็อันนี้เป็นการล่าครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จของผมนะครับจริงๆไม่ได้เวอร์เล่นมาหลายสิบคลิปก็จริงแต่เพิ่งเล่น hunter จริงจังคราวนี้แล้วก็ชนะได้นะครับยังไงก็ดีใจนะฮะรอติดตามได้ในคลิปหน้าแล้วกันครับจะพยายามฝึกปรือวิธีการเล่น hunter ที่ดีกว่านี้มาแล้วก็วันหลังถ้ามีโอกาสจะเล่นออนไลน์นะครับถ้าเจอทีมที่มันรู้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นให้ดูวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับหวังว่าคงสนุกกันเนาะบ๊ายบาย เทียนมีมี จะดับแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย